You breathe into me
สวัสดีด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับ Koon Non Channel นะครับ ก็วันนี้หาเกมอื่นเล่นกัน แล้วก็ ตอนนี้ก็อยู่ในสภาพนอนถอดเสื้อครับ เล่นเกม แล้วก็เล่นไปกัน
Girl ไม่จำเป็นว่าเธอต้องสวยเลิศเลอ no matter what you're wearing ขอแค่เพียงได้เจอ เคยดันบิน around the whole wide world จะมีบ้างไหมและใครสักคนดาวมา step into my world If you really wanna be my lover three words eight letters say if I
ใส่หูฟัง ด้วยล่ะ เพิ่งตื่น ไม่ค่อยอยากพูด
love you ทำไมต้องน่ารักขอเพียงแค่ผมบลอนไว้ก่อน เวลาผมพูดอะไรก็ตามคุณก็แค่งอนไว้ก่อนไว้ You gonna talk ฉันไม่ได้ตั้งแต่ตอนไหน
โอ้ ย
I've been dreaming of you tonight บนฟากฟ้าฉันมองดูว่าตอนนี้เธออยู่ไหนถ้ามีจริงก็คงดี ฉันยังรอเธอตรงนี้โปรดเธอมารับเอาใจของฉันไปแค่ช่วยบอกฉันทีว่าคุณจะทำฉันได้ ตอนนี้มันรู้สึกว่าเริ่มที่จะไม่มั่นใจทุกครั้งที่หันไป ผู้คนก็เปลี่ยนผันไป Girl ไม่จำเป็นว่าเธอต้องสวยเลิศเลอ
อ๋ออ๋ออ๋อ
no matter what you're wearing ขอแค่เพียงได้เจอ
อุ๊ยชน
Girl I done been around the whole wide world และต่อให้หาให้ตายมันก็ยังหาไม่เจอ คล้ายๆว่าทุกๆอย่างเปลี่ยนเป็นสีเทาเดินวนไปทุกๆทางแต่ก็กลับมาที่เก่าเหมือนเดิมในทุกๆเช้าที่ตื่นมา
อ่ะเฮือออกดีกว่าหาเกมอื่นเล่น
มองหาความรักที่ใครสักคนพร้อมจะหยิบยื่นมา ใครสักคนที่ทำให้ยิ้มได้ ไม่ต้องมีมากมายแค่เป็นคนดีและยิ้มง่าย Come on baby girl just give me a chance.
ดิ้งดงก็เพิ่งทำใหม่ เสร็จนะ
Sometimes I feel like I'm walking in the rain try to wash away the pain. No I ain't got no rain forward I'm just a thug the soldier that's what I show ya.
สลึมสลืออยู่เล
บางคนก็เฝ้ามองหาแต่ความรักที่เพิ่งผ่านพ้นไปและความรักของฉันล่ะมันอยู่แห่งหนใด
ย
So who in the hell care ใครจะสนใจ Believe me when I told you that I need a girl มันก็คงเหมือนที่ทุกๆคน I wanna be a thug uh. Girl ไม่จำเป็นว่าเธอต้องสวยเลิศเลอ no matter what you're wearing ขอแค่เพียงได้เจอ
รอก่อนนะฮะ เออ เมื่อเช้าก็อาจจะไม่ค่อยพูดเท่าไหร่ เดี๋ยวตอนวันผมถ่ายแล้วก็ พูดแน่นอนฮะ รอ
ให้ตายมันก็ยังหาไม่เจอ
โอ้ย
I need a girl who can be with me
เพิ่งโหลดมาเมื่อวานนะฮะ
กับพี่ Yeah anything you need let me know รักเธอจะตายเหมือน Stitch กับ Lilo ผมเป็นผู้ชาย
เพิ่งโหลดมาเมื่อวานนะฮะ
ไม่ติดหรูผมไม่นั่งหรอกลิโมเราจะนั่งอยู่ชายหาดซิปเลียว ชมเมืองอยู่บนฟีโน Yeah
ประกอบรถก่อน
ตามหาเนื้อคู่น่าจะคุณหรือเปล่า Yeah
แอบเล่นมาแล้วนะครับแต่กดเริ่มใหม่
คบคุณผมต้องมีทุนหรือเปล่า Yeah ฮะแค่ต้องการคนมาแคร์กัน
หลายคนก็อาจจะรู้แล้วครับเกมนี้เป็นเกมยังไงบางคนก็อาจจะยังไม่รู้นะฮะ
น้องคบกับพี่รับรองไม่มีแปรผัน
เกมอะไรก็ไม่รู้ครับมันเขียนว่าอะไรนะไม่รู้เลย M O N Z O มอนโซมั้ง อืม เจอแล้วเด้อ
แสงอาทิตย์ลับขอบฟ้าลงครั้งใด
น่าได้แล้ว
Girl ไม่จำเป
เฮ้ย อย่างนี้ อย่างนี้ พยายามจะพูดอยู่นะครับตอนเช้า อย่างนี้ นี่ นี่ อืม แจม ผมชอบนะอะไรที่มันประกอบอะ ต่อไป นี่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 ไหน อันใด มันคืออันใด แล้วข้างหลัง แล้วก็นี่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 เจอละ เออเออเอออย่าอย่าเพิ่งเป็นไรอย่าเพิ่งเป็นไร แล้วก็ที่นั่ง ใช่ปะอ่าใช่ โค้งนั่งก่อน แล้วก็ใส่นี่ แล้วก็ใส่กระจก แล้วก็ใส่ไฟตา แล้วก็ใส่นี่ แล้วก็เปิดหนังสือไปอีก นี่ เนี่ย จะได้แล้วแป๊บเดียว อืม เหลือแต่ข้างหลัง ได้แล้ว เปิดหนังสือต่อไป อืม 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 ไหนต่อไหนต่อ ประตูรถ นี่ นี่ อันสุดท้าย เงี้ยเสร็จแล้ว อื้อหือเรามาดูโครงรถเราก่อน สวยจุง ไม่แต่งอะไร สติ๊กเกอร์เกายังไม่มีเจอ แต่งไปก่อน แต่งนี้นี่ อืม อืม เอาสีให้หมดก่อน แหม รถเรานี่มันได้จริงๆ อ๋อ มีรูได้ด้วยนะฮะ เอาลายนี้ดีกว่า อ๋อ อย่างนี้นี่เอง แยกสีส้มให้หมดก่อน แล้วก็ อะไรอ่ะ ให้ทำอะไร อ๋อ อ๋อ ทำงี้นี่เอง เฮ้ย เจ๋วอ่ะ น้อเสียงเท่ <laughs> มีเสียงบื้นบื้นด้วย เป็ดเป็ด นี่นี่ ไง แล้วก็ใส่นี่ อะไรวะ เฮ้ย ทำไงอ่ะ อ๋อ ขยายได้ ติดตรงนี้เหรอ ถูกต้อง ไว้งั้นก่อน มูนโซ มั้ง อืม ใครก็ได้ช่วยบอกทีติดลายรถยังไง ไม่รู้ก็เก็บอื่นไปก่อน ไว้เงี้ยแหละ เดี๋ยวกู ของที่อยากได้ก่อน อืม จะได้เก็บตังค์ไว้ เอ๊ะ อันนี้ได้นี่หว่า รอรอรอ แสดงว่าต้องมีอันฟรี อันน่าเจออีกแล้ว เธอ อือหือ คันนี้ชอบเอาไปใหญ่ อุ๊ย อือหือ อันไหนฟรีบ้าง โอ้โห มีคันสวยๆ อือหือ แม่งเอ้ย มันไม่มีอันใดแล้ว มันต้องใช้ตังค์จริงซื้อ งอซื้อมาสองสามกล่อง สี่สิบสาม คงไม่นานไปหรอกมั้ง นี่ใช้นี่เลย เดี๋ยวลดไว้ที่หลัง หายใจดังนะ <gasps> เปิดดีครับ อ่า เปิดหนังสือก่อนเลย เฮ้ย รู้สึกงง อ้าว กลับหัวทำไม เออ ไม่ ต่อ แน่ แน่ บอกว่าอย่า หรือว่าเรากลับหัวเองวะ มันชักเริ่มแล้วสิ วันนี้ก็อาจจะนานหน่อยนะฮะ ก็ ไม่รู้สินะ เดี๋ยวก็เล่นเกมนี้เสร็จก็พักก่อนครับกินข้าวเช้า อืม อย่างนี้นี่เอง อืม ไปไปต่อไปต่อเลย ยาวไป เอ้า อ๋อ นึกว่าเข้าไปเก็บทำไม อย่างนี้ อย่างนี้ เสร็จ เอานี้มา เอานี้มาต่อ นี่ เดี๋ยวพึ่งนะ นี่ก่อนเหรอ แล้วก็นี่ เย้ ดูสิ ดูสิ อ๋อ นี่นี่เอง ต่อเสร็จละ คงไม่นานเท่าไหร่หรอกมั้ง สี่สิบนาทีเอง กูไปอย่างเงี้ยแหละ มีอีก เอานี้ก่อน เอิ่ม รู้สึกยากนะ ว่าแล้วเชียว งั้นก็ต้องต่อเร็วๆแล้วล่ะ อ๋อ ยังยังยังไม่ต่อนี้ อือหือมีเยอะมากๆเลยครับ อ๋อ ให้ต่อ มีรูให้ต่อ ต่ออันอื่นก่อน ไม่รู้ เออ มันจะต่อรถต่อ เฮ้ยมีนี้ด้วยปั๊มน้ำ เดี๋ยวเราเล่นนี้ก่อน อืมที่จริงผมก็ต้องปิดคลิปไปแล้วเนี่ย อืมไปเท่ากี่นาทีปะ เออผมมั่วไปเองหรือเปล่าเนี่ย สิบเจ็ดนาทีเองโธ่ อือหือมาครั้งแรกชิบหายเลย อืม เป็นไง แล้วก็ประตูรถ อืม แล้วก็ไหนอีก ก็ เออ ตรงนี้ แล้วก็อันใดอีก อ๋อ ผิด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  นี่ นี่ นั้นนี่ นี่ แล้วก็อะไรอีก นี่ โอ้โหแป๊บเดียวเอง อะไรเดี๋ยวเราหาคันใหม่ได้ เฮ้อเสร็จแล้ว โอ้โหพี่ คงมีแค่นี้แหละมั้งครับ ก็ต่อเพลงไปหน่อย ก็โอเคครับ ก็ คลิปนี้ก็พอไว้ก่อนครับ เดี๋ยวตอนวันผมมาถ่ายใหม่นะฮะ ก็โอเค เดี๋ยวอื่นถ้าเกิดมีตังค์เติมซื้อนี่ได้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะซื้อหาเองนะครับ มาเดี๋ยวเดี๋ยวเลือกไว้เลยสต็อปไว้เลยครับ อ่ะ นี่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 ที่ผมชอบชอบเรืออันเนี้ย นี่นี่ก็ดูไปเรื่อยๆดูไปเรื่อยๆนะฮะ นี่นี่อันไหนชอบก็สต็อปไปเลย เดี๋ยวผมเก็บตังค์ไว้ อาจจะไม่สำเร็จตามความหมายนะฮะ เฮ้ยมอไซค์ เฮ้ยมีปืนด้วย เอาไปยิงหัวใคร <laughs> พอครับก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาไปก่อนนะครับ โอเคก็สวัสดีครับ วิดูแล้วครั้งสุดท้าย เป็นไง แล้วครั้งสุดท้ายนะฮะ อืม นี่นะฮะ เปิดไว้เลยบีบ เปิดไว้เลย เปิดไว้เลย อ้าว ครั้งสุดท้ายจริงๆอ่ะ แค่นี้ก็ได้ครับ โอเค ก็บ๊ายบายนะฮะ